สวัสดีครับทุก ท่าน ท่านผู้ชมทุกคนครับ วันนี้อยู่ที่ สตูลนะครับ อำเภอควนกาหลง วันนี้วันเสาร์นะเป็นวันพักผ่อน แต่ว่ามีงานศพก็ครับ พาพระ มาจากเพชรบุรีพระอาจารย์สมนึก เข้าห้องน้ำอยู่ พาไปงานศพครับเดี๋ยวแวะกินข้าว
เออ
กินอาหารเช้า
กาแฟนะ
เอาเลย
แบ็คออฟฟี่ แบ็คออฟฟี่
black coffee เหรอแป๊บ
เออเอาน้ำตาลมาท่อง
เดี๋ยวสั่งกาแฟก่อน คิวแล้ว คิวที่3พระเดี๋ยวพระนั่งตรงโน้นข้างล่างครับ ไป ตอนนี้เวลา 9:30 เดี๋ยวจะไปในวัด ไปงานศพ ลืมพาแมสมายืมแมสพระ เดี๋ยวรอกาแฟแป๊บนะครับ อยู่ในร้านอเมซอนควนกาหลงครับ ใครจะทานอะไรก็เชิญนะครับ พนักงานกำลังบริการอยู่ สั่ง ได้แล้ว ได้แล้วมาแล้ว ตึงตึง
ว่ามันไลฟ์ตลอดวันแล้วไงนะเติมไปยัง
ไม่ที่ ไม่ได้ไลฟ์ถ่ายวิดีโอ
โอ้ย อะไรอ่ะ
กินต่อ
ใครอย่าเลิกมีเนี่ย
ทำคลิป นี่ดูซะก่อน <laughs> อาจารย์ข้าว มีซาลาเปา
แม่ปลาเราได้เมื่อ ผมรอ
ไก่ทอด
ไอ้แม่ปลาไม่ตอบเลย
ใช่ผมลืม
แม่ปลาหายใจไม่ออก
อึดอัด
ไม่ในเหนือเนี่ยแน่นอนว่า
ใช่แหละใช่แหละตุ่มนี่
เหนือ
มันกรอง ข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวกินข้าวแป๊บ เรามาถึงวัดแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในวัดทุ่งนุ้ยที่รัตภูมิ ควนกาหลงครับ มากับพระอาจารย์สมนึก ลงเครื่องที่สนามบินหาดใหญ่ครับแล้วก็ต่อมารับมาผมไปรับแล้วก็มานี่ เมื่อกี้ออกจากปั๊มมาทานอะไรนิดหน่อยซาลาเปาขนมจีบ วันนี้กินไก่ที่รัตภูมิที่รัตภูมิอร่อยมากนะครับนี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายๆหลายๆปีก็ได้นะ ผมว่าไก่ร้านนั้นอร่อยมากกลิ่นหอมเครื่องเทศครับ แล้วก็ไม่สาบ ไก่บางร้านมันนิ่มๆสาบๆอันนี้ก็ทอดแบบแห้งดีครับ แม่ชื่นชมไก่ร้านนั้นจังเมื่อกี้ ที่กินไก่ลืมถ่ายเอาไว้นะ มัวแต่กินอยู่ อร่อยครับ เป็นซื้อมา3 ชิ้นเมื่อกี้ พระจันไป2 ชิ้น <laughs> แล้วที่เหลืออยู่ชิ้นนึงเมื่อกี้ผมกินโอ้อร่อย ข้าวเหนียวก็5 บาท แต่ซาลาเปานี่ไม่อร่อยซาลาเปานี่ผมทิ้งไปแล้ว ซาลาเปาชิ้น15 บาทไม่อร่อย เราอยู่ที่นี่1 วันครับพาหลวงพี่มา จะเรียกหลวงพี่ว่าเรียกพระอาจารย์ดีอะ ท่านกับผมอายุต่างกัน4 ปีครับ พระอาจารย์เป็นพระอาจารย์แล้วกันนะครับ พระอาจารย์สมนึก อยู่เพชรบุรีครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราอยู่ด้วยกันครับ ท่านเป็นเณรผมก็เป็นสามเณรแต่ท่านสอนผม เราอยู่ด้วยกันพักหนึ่งแล้วก็ผมก็ ย้าย สมัยที่บวชนะ ทีนี้ญาติท่านเสียเป็นน้องสาวเป็นน้องชายของแม่ครับเสีย ก็เลยมาวันเผาครับ ก็เลยโทรให้ผมไปรับที่สนามบิน แล้วก็เดินทางมานี่ ตอนนี้10 โมงแล้วนะครับออกจาก สนามบินเมื่อกี้7:30 7:30 7:30ขับมาเรื่อยนะแวะหาอะไรกินนะแวะปั๊ม ห้องน้ำห้องท่านี่แหละตอนนี้อยู่ที่ งานศพครับ ประเดี๋ยวหน้าจะมี วันนี้มนต์ถวายพระเพลมั้งครับ เห็นพระอ๋อ ถวายพระเพล เดี๋ยวเราไป เคารพศพก่อนนะครับไปเคารพศพแป๊บหนึ่ง ไปเคารพศพก่อน มาแล้วไม่เคารพศพเดี๋ยวน่าเกลียด มีเครื่องเล่นด้วย มีเครื่องเล่นเด็ก อุ๊ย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  ไปหน้าศพกันนะครับ วัดทุ่งนุ้ย ยังอยู่ในวัดนะครับ วันนี้ อาจารย์ เนื้อแก ลงเครื่องมา แล้วก็ในกระเป๋าแกนะครับ แกเอาอันนี้มาด้วย ดีใจจัง จำไม่ได้แล้วว่าเคยมีภาพของตัวเอง ตอนที่บวชเณรอยู่นะครับ นี่ได้รับเรียนธรรมสามประโยค รับเมื่อปีพ.ศ. 339ครับ39พ.ศ. 39ผม เพราะฉะนั้นบวชปี32ก็นี่ครับ รับกับ สมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าคณะหนกลางวัฒนสงคราม ที่พุทธมณฑลจำได้ ที่สำคัญกว่านั้นนี่ภาพนี้นะครับนี่เห็นไหมภาพนี้ อันนี้เป็นภาพของแม่ แม่เนี่ยชุดสีเลือดหมูครับ แล้วก็พี่สาวคือนี้ นี่พี่สาว นี่คือสาวแป้น ที่เคยทำคลิปบ้านที่ไปสร้างบ้านที่กระแสสินนะครับที่ไปสร้างบ้านใหม่ที่ผมไปพักบ่อยๆ เนี่ยพี่สาวคนเนี้ยเขาก็แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็มาเมื่อก่อนอยู่สตูอยู่ พัทลุงครับอยู่ปากยูนครับอยู่พัทลุงแล้วก็ ย้ายมาสร้างบ้านที่ข้างบ้านผม ดินเดิมครับดินพ่อแม่เดิม แต่ปัจจุบันเป็นของผมแล้วผมก็เลย แบ่งให้เขาไปนะ ก็นี่สองฉากเดี๋ยวจะเอาไปไว้ที่บ้าน ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ นึกนะครับที่ เอา รูปถ่ายเก่าๆมาเมื่อหลายสิบปีที่แล้วมาให้ ความจริงแกบอกว่า เอามาให้ตั้งแต่รอบก่อนที่มางานศพ พ่อของ ท่านอาจารย์บุญเสริมที่ละโนดนะครับที่ผมเข้าไปด้วย ตอนวันนั้นวันเผา แต่แกลืม ใส่รถตู้มาแล้วก็ลืมเอาให้ก็เลยพากลับอีกรอบนะในรอบนี้ก็มาอีกรอบนึง ได้โอกาส ก็ขอบคุณนะครับที่ จะ หิ้วมา เอามาให้ที่บ้าน จะได้เป็นที่ระลึกบุญตาบุญใจตัวเองว่าครั้งหนึ่งเคยสอบ เรียนทำสามประโยคได้ <laughs> เป็นบุญจังแล้ว ถ้าภาษาใต้เรียกว่าบุญจังเสียเนี่ยบุญจังเสีย วางอีได้ปลาเหมือนแคทเอว ได้แล้วก็โอเคครับ ก็ขอบคุณนะครับที่สะเอามาให้อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้อยู่ในวัดครับเหมือนเดิม สว่างหน่อย หน้าขาวๆหน่อย นั่งในรถมืดมองไม่ค่อยเห็นอะไร นี่ขาวๆหน่อย ขาวไหมขาวแล้ว นี่โอ้ยไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มาใช้ มือถือ ตอนนี้พระฉันข้าวอยู่นะครับ 10 โมง เราสวดมนต์อยู่รอฉันข้าวตอน 11 โมง แล้วก็งานศพก็พิธีน่าจะเริ่มหลังเที่ยง เดี๋ยวเรารอพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวต้องพาท่านกลับไปสนามบินเหมือนเดิมครับ เครื่องออก ทุ่มกว่า โอเคนะครับก็ วันนี้พามาอยู่นอกพื้นที่ของจังหวัดสงขลานะครับ ลาไปแล้วนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ